กลับมาครับอีกรอบครับก็อยู่กับผมในรายการ King of the World Gamer Thailand นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีเล่นเซิร์ฟเวอร์ของประเทศอื่นหรือประเทศไทยเราก็อาจจะมีบ้างนะครับ ก็ จะมาสอนวิธีโหลดนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับเราจะเข้าที่ Minecraft เราสักครู่นะครับ เมื่อเข้าเสร็จปุ๊บเรากด play แล้วกด new ใช่ไหม กด new แล้วกดตัวบวกเนี่ยแล้วก็พิมพ์ใช่ไหมล่ะ มันก็จะยากใช่ไหมล่ะผมกดเอาก่อน แต่ผมโหลดตัวนี้มาปุ๊บครับ ไม่ต้อง ไปพิมพ์อะไรเลย แค่นี้ให้เลือกรับสอนตัวนี้ผมจะสอนโหลด ตัวแรกครับเป็น เซิร์ฟเวอร์เนาะเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดเซิร์ฟเวอร์ of MINECRAFT PE นะครับสำหรับตัวนี้มันจะเล่นได้ในเฉพาะ 1.0.11 เท่านั้นนะครับ 0.11.0 เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่า 0.11 เท่านั้น แต่ตัวนี้ครับ สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยเนี่ยในตัวนี้เนี่ย
พี่หนูเอากางเกง
มาเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไปเที่ยวบอลดีกว่า เป็น
เข้าปุ๊บเข้าใหม่นะครับมาเมื่อเข้ามาปุ๊บครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เห็นไหมขึ้นแบบนี้คุณเลือกครับ มันก็มีอยู่เซิร์ฟแค่ไม่กี่เซิร์ฟนะครับแต่ก็เป็นเซิร์ฟที่แต่เซิร์ฟที่ผมจะแนะนำคุณครับคุกกี้แบบ New World นะครับ ปุ๊บ ก็มันจะขึ้นตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดเข้าไปรับ add to Minecraft นะครับ คือปุ๊บมันก็จะขึ้น add server to Minecraft โอเคมันหมายความว่าเหมือนว่าเราโหลดเซิร์ฟนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาสอนโหลดกันเลย เข้าโหลดนี้ก็โหลดใน Play Store เหมือนเดิมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า
พี่แมทแบตเต็มแล้ว
ไม่ผมครับ อะไรเซิร์ฟเซิร์ฟของที่ผมพิมพ์เป็นเซิร์ฟเดี๋ยว เนี่ยเซิร์ฟ พิมพ์ว่าเซิร์ฟ Minecraft เนี่ย 0.12.1 ครับ โอเค ก็กดเข้าไปเลยนะแล้วมันก็จะ เด้งไอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย Server of Minecraft PE มันจะเป็นแบบนี้เนี่ย แต่นี่มันจะเล่นได้ในเฉพาะเวอร์ชันเก่าเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นหรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ อะไรอ๋อมันก็กดแต่กดตัวนี้ได้จะง่ายกว่าเลื่อนมาปุ๊บมันก็จะเห็นไอเป็นแอปนี้
ไม่ครับ
เป็น Server from เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พิมพ์ง่ายหรือพิมพ์ว่า ser server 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 for เรียบร้อยพิมพ์ปุ๊บ เนี่ยแล้วเราก็หา แต่ถ้าเราหาไม่เจอก็เหมือนผมเมื่อกี้ ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็กดเข้าไปที่ Server of Minecraft PE นะครับกดไปปุ๊บเราก็เลื่อนลงมา แล้วก็ กดตัวนี้นี่ครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยแล้วนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละสำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ นี่ผมจะมาสอนโหลดแค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับใช่ก็ฝากนิดนึงครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปนะครับบายครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side.